สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguy เมียฝรั่งต่างแดนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก่อนอื่น Wilaiguy ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ วันนี้ Wilaiguy จะมารีวิว earplug นะคะ ที่อุดหูนะคะ ที่อุดหูจะมีสองแบบค่ะ จะมีสองแบบ FC บอกมาว่าทำไมไม่เห็นลงคลิปเลยนะคะ ก็เลย Wilaiguy ก็เลย ไม่มีคลิปจะลงแล้วก็ไม่ค่อยว่างนะคะ ก็เลยมี ที่อุดหูนะคะ ที่อุดหูใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับคนข้างบ้านเสียงดังหรือว่า เวลาที่เรานอนเนี่ย แฟน <laughs> กลนเสียงดังหรือว่า เสียงแมวเสียงหมาเสียงอะไรแบบนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่า Wilaiguy มีปัญหา เพราะว่าแฟน Wilaiguy เนี่ยจะเสียงกลนดังมากเลยนะคะ จนแฟนเนี่ย ต้องลงมานอนข้างล่างนะคะ เพราะว่า Wilaiguy เหนื่อยนอนไม่หลับ เพราะว่าเป็นคนปกติแล้วจะเป็นคนที่นอนตื่นเร็วมากได้ยินเสียงอะไรนิดอะไรหน่อยก็จะตื่นนะคะ แม้กระทั่งลูกเสียงดังนิดๆหน่อยๆถ้ากลางคืนแล้วที่นี่จะเงียบเงียบเลยนะคะ แล้วทีนี้พอเราได้เวลาเรานอนใครเป็นบ้างคะ เวลาเรานอนเนี่ย พอเงียบมากๆ แล้วพอมีเสียงดังนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราจะตื่นเร็วมากแล้วก็จะนอนไม่หลับนะคะ ก็ พอมีปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาเยอะๆมากๆ แฟนก็ต้องลงมานอนข้างล่างค่ะ เพราะว่า Wilaiguy นอนไม่ได้ แล้วก็หลังๆมาพอเขาแบบว่า เออ ฉันไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ฉันนอนที่โซฟา ฉันนอนไม่ไหวแล้วนะ ฉันอยากจะไปนอนที่นอนบ้าง โอ้นานเลยนะคะ เป็นปีเลยนะคะ ที่แฟน Wilaiguy ลงมานอนข้างล่าง เขาก็เลยแบบว่า เออ ฉันขอไปนอนข้างบนได้ไหมอะไรเงี้ย Wilaiguy ก็เลยว่า เดี๋ยวเธอจะต้องหาที่อุดหูแล้วเขาก็เลยบอกเงี้ย เราก็เลยไปหาที่อุดหูกันก็เลยเจอที่แรก Wilaiguy ไปนะคะ สาธยายนิดนึงนะคะ ที่แรก Wilaiguy ไปได้อันนี้มาค่ะ อันนี้ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ เป็น wax ear plug นะคะ wax ear plugs นี่นะคะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ จะมาใช้ดีเลยมาบอกต่อบอกต่อนะคะ ใช้ดี อันนี้เนี่ย จะ ลักษณะก็จะเป็น เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ลักษณะจะเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นกลมๆอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นแว็กซ์ข้างใน แล้วก็เป็นสำลีนะคะ แล้วก็บีบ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  แต่อันนี้ Wilaiguy ไม่ค่อย Wilaiguyว่าอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเวลาที่เราใช้ไปมันจะแข็งนิดนึงนะคะถึงเราจะบีบให้มันนุ่มๆได้หรือว่า Wilaiguyใช้ไม่เป็นก็ไม่รู้นะคะถ้าใครอยากจะลองก็ลองไปซื้อดูนะคะอันนี้ Wilaiguyจำไม่ได้ว่า Wilaiguyไปซื้อที่ไหนนะคะเนี่ย ประมาณร้านขายยาหรืออะไรนี่แหละค่ะ เป็นแต่ที่อื่นที่ไอร์แลนด์เหนือเนี่ยจะไม่มีขายนะคะ หรือ ร้านปกติจะไม่มีขายคือเทสโก้ อะไรแบบนี้จะไม่มีขายแต่ร้านขายยาเวลาไปร้านขายยานะคะไปดูที่ร้านขายยาพวกช็อปอะไร พวกแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะแข็งหน่อยนะคะเวลาที่เราใช้ไป ถึงเราจะบีบได้เวลาเราใช้มันก็จะปวดหัวนะคะขออภัยนะคะจะเจ็บหูนะคะจะเจ็บหูเพราะว่าบางคนอาจจะใช้ได้นะคะแต่ว่าแล้วก็ ลดปริมาณ ลดเสียงดังได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะอันนี้ไม่ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สำหรับอันนี้ก็จะมาแบบนี้นะคะ กล่องนะคะ ในกล่อง ก็จะมีประมาณ6คู่นะคะ6คู่6ชิ้นเนาะพอเราใส่เป็นคู่เนาะ <laughs> นี่แหละค่ะ ถ้าใครที่มีปัญหาที่ว่าเสียงดังเสียงอะไรแบบนี้เนี่ย แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยดีสำหรับ Wilaiguyนะคะ Wilaiguyว่าใช้ไม่ค่อยดีแล้วก็เจ็บหูเวลาที่เราใช้ กลางคืนนะคะ อันนี้ก็มีเดี๋ยว ได้เยอะอยู่ค่ะ1 2 3ประมาณ5คู่นะคะประมาณ5คู่แต่อันนี้ Wilaiguyไม่ค่อย ใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็อุดไม่ค่อยปิดไม่ค่อยลดเสียงเท่าไหร่ อันนี้เนี่ย อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับ Wilaiguyนะคะแต่อันนี้เนี่ย ซื้อจาก Boots นะคะซื้อจาก Boots เมืองไทยเราก็มีเนาะ Boots เห็นกล่องไหมคะลักษณะกล่อง อันนี้ก็ประมาณอยู่ที่100กว่าบาทนะคะ3 ปอนด์ 99ตอนนี้ตกอยู่ที่45 บาทต่อ1ปอนด์นะคะ อันนี้จะเป็นโฟมนะคะจะมีลักษณะจะให้ถุงมาแบบนี้แล้วเขาก็ให้กล่องมาแบบนี้ด้วยค่ะ เอาไว้เวลาที่เราใช้แล้วเราก็ใส่เวลาที่เราใช้แล้วเราก็ใส่แบบนี้ไว้เนาะจะได้ไม่สกปรกนะคะเนี่ย เป็นกล่องแบบนี้อันนี้แนะนำเลยค่ะอันนี้ใช้ดีนะคะที่แรกอันนี้เนี่ย Wilaiguyไปซื้อมาครั้งแรกเนี่ยคืออันนี้แล้วปวดหูค่ะปวดหู เจ็บเวลาที่เราใส่นานๆเพราะว่าเราใส่ทั้งคืนเลยนะคะมันจะเจ็บแต่อันนี้จะเป็นโฟมนะคะเป็นโฟม นี่ จะเป็นโฟมลักษณะจะเป็นโฟมแบบนี้ เราก็แค่ยัดเข้าไปในหูเลยค่ะ ก็ไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องอะไรมากเลยนะคะยัดเข้าไปในหูเลย ใช้ดีค่ะอันนี้ ใครที่แฟนนอนในห้องและชอบเปิดโทรทัศน์แบบนี้ก็สามารถลดเสียงได้นะคะ เกือบจะไม่ได้ยินเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่า นอนหลับได้เลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าก็ลองใช้ดูนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาแต่ละคนมีปัญหาในการ เสียงไม่เท่ากันนะคะ แต่ Wilaiguy เนี่ยจะก็อยู่ปริมาณหนึ่งเหมือนกันหนักเหมือนกันนะคะ เพราะว่าขนาดเสียงนิดหนึ่ง Wilaiguy ยังตื่นเลยค่ะ แต่ Wilaiguy ใช้อันนี้คือที่มา รีวิวนี่ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะคะ ที่มารีวิวไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะคะ ใช้ดีเลยมาบอกต่อเนาะอยากมาเล่าสู่กันฟังมาบอกต่อว่า ถ้าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ เสียงดังคนข้างบ้าน เสียงหมา เสียงแฟนกรนแบบนี้ <coughs> เสียงแฟนกรนแบบนี้ก็ แนะนำเลยนะคะ แนะนำราคาก็พอจับต้องได้เนาะ สำหรับ คนที่ ไม่มีตังก็ <laughs> เข้าใจนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ประมาณ100กว่าบาทเกือบ200ก็ประมาณ ไม่แพงมากไม่ถูกมากนะคะ ราคานี้เนาะเพราะสามารถใช้ได้นานด้วยค่ะ ใช้ได้นาน อันนี้จำได้มาประมาณ3คู่นะคะ3คู่6ชิ้นนะคะ3คู่6ชิ้น Wilaiguy ทำหายไปอันหนึ่ง <laughs> Wilaiguy ทำหายไปอันนึงนะคะ นอนหลับได้จะมีเสียงลอดมานิดนึง แต่ว่าเพราะว่าแฟนจะกรนดังมาก แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเปิดโทรทัศน์แบบเนี้ย ถ้าเขาเปิดโทรทัศน์ไม่ค่อยได้ยินนะคะ เปิดโทรทัศน์ขนาดเขาเปิดเสียงดัง เพราะว่าเขาชอบดูเสียงดัง ๆ แบบเนี้ยก็ ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะคะ เสียงโทรทัศน์ก็หลับได้ก็นอนหลับได้ใช้ดีไม่เจ็บหูนะคะ อันนี้เพราะว่าเป็นโฟมเนาะ ใช้ได้ทั้งคืนไม่เจ็บหู สบายเลยค่ะสำหรับคนที่กรนน้อยหรือว่าเสียงดังน้อย ถ้าสมมุติว่าเป็นเสียงข้างพูดว่าเป็นเสียงข้างนอกเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะได้ยินนะคะ เพราะว่าในบ้านเนี่ยลูก Wilaiguy เปิดโทรทัศน์หรือว่าอะไรแบบนี้ไม่ได้ยินนะคะ แล้วเสียงกรนเสียงโทรทัศน์ที่แฟนเปิดโทรทัศน์ก็จะเสียงเบานิดนึงนะคะ นิดนึงนิดนึงก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียว ก็อยากจะมาแนะนำ ใครที่มีปัญหานะคะ คนข้างบ้านเสียงดังหรือว่าแฟนกรนหรือว่าเสียงอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถ ไป หาซื้อกันได้นะคะ ไปหาซื้อกันได้ ก็แนะนำก็มารีวิวใช้ดีเลยบอกต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ กล่องนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบอันนี้ก็เป็นแบบนี้แต่อันนี้ระหว่างสองอันนี้ Wilaiguy แนะนำอันนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเป็นโฟมเนาะเป็นโฟมอันนี้จะเจ็บนิดนึง ใครที่มีปัญหานะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ Boots นะคะ น่าจะมีทุกสาขาแต่ประเทศไทย Wilaiguy ไม่รู้นะคะ อันนี้คือไอร์แลนด์เหนือนะคะ อันนี้ซื้อที่ไอร์แลนด์เหนือ สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดิ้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 งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Wilaiguy เมียฝรั่งต่างแดนนะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย